ก็เป็นเรื่องของ 7-Eleven เวลาที่ชาวต่างชาติเข้ามาประเทศไทย เขาก็มักจะตื่นตาตื่นใจกับเซเว่นไทย ที่มีโคตรจะหลายสาขาแถมยังมีของที่เขาอยากจะได้กันในนั้น บางทีก็มีของเกินคาด กลายเป็นว่าเซเว่นไทยนี่เป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งในประเทศไทยเลยนะ เป็นเหมือนแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องได้เจอแล้วก็อยากจะมาเจอ ทีนี้เขาก็ตั้งคำถามกันว่าเฮ้ยปกติแล้วพวกเราชาวต่างชาติเนี่ย เวลาที่ไปเซเว่นนะ เราไปหาซื้ออะไรกันในนั้น เราต้องการอะไรกันแน่ในนั้น หรือว่าใครเคยเจอของแปลกที่อยากจะแนะนำหรือว่ามันมีของดีอะไรที่พวกเรายังไม่รู้กันบ้างไหม มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันโคตรเยอะเลยครับ คนแรกเขาบอกว่าสำหรับผมนะมันคือแซนด์วิชอบร้อน ผมน่ะไม่สนหรอกว่ามันคือขนมปังแฮมชีสไมโครเวฟ แต่พอพนักงานเอาไปอุ่นในเครื่องกดเนี่ยจนร้อนกรอบออกมาแล้วมันก็คืออาหารเช้าเป็นอาหารกลางวันด้วย แถมยังเป็นอาหารเย็นที่ดีที่สุดในราคาแค่ 30 บาทเอง ผมจะติดรสสลัดกุ้งแล้วก็ปูอัดกับชีส มีคนมาตอบกลับบอกว่าแซนด์วิชอบร้อนนะมันคือประตูสู่โลกแห่งเซเว่นเลย แต่ที่ผมชอบนะคือสาหร่ายอบกรอบรสเผ็ด ผมน่ะไม่รู้ว่าคนไทยกินอันนี้กับอะไรกันนะ แต่ผมเอามากินคู่กับเบียร์เย็นๆแล้ว แล้วก็ดูวิวเมืองตอนกลางคืนมันคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความเค็ม ความเผ็ด และความกรอบ กินเป็นกับแกล้มเบียร์กันเลย คนต่อมามาจากเยอรมันบอกเซเว่นที่นั่นน่ะไม่ได้มีบทบาทขนาดนี้นะ เราก็เน้นร้านเบเกอรี่ท้องถิ่นมากกว่า แต่ผมนยอมรับว่าพวกไส้กรอกร้อนๆที่เคาน์เตอร์อาหารร้อนของไทยมันก็ดี โดยเฉพาะไส้กรอกไก่รสเผ็ดเล็กๆ อันยาวๆนั่นน่ะแหกกฎไปเลย เบียร์ที่ผมชอบในนั้นลีโอสิงห์ช้าง ราคาถูกกว่าในผับตั้ง3เท่า โอ้โห ถ้ากินในผับเขาอัพราคาไปขนาดนี้เลยเหรอ ก็คงจะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ นานาที่ อาจจะคุ้มก็ได้ มีของอะไรให้ดูเยอะๆแยะๆตุ้มๆ สวยๆ งามๆ น่าเสียดายที่ไม่เคยไป คนต่อมามาจากออสเตรเลียนะ เขาบอกว่าผมน่าเป็นสายปาร์ตี้ ส่วนของที่ซื้อบ่อยที่สุดเลยก็คือยาดม มันช่วยให้ผมตื่นตัวเวลาที่ตั๋วเครื่องบิน delay และมันก็ช่วยให้ผมนะรอดพ้นจากกลิ่นเหงื่อในรถตุ๊กๆได้ตลอดเวลาที่กรุงเทพ อย่าดูถูกพลังของมันนะ มีคนมาตอบกลับบอกว่ายาดมมันดีจริงๆ แต่ว่ามันไม่ใช่อาหารไง ของผมน่ะคือชาไทยแบบขวด แบบกล่องก็มียี่ห้อไหนก็ได้ มันหวานมากจนน่าจะเป็นน้ำเชื่อมแล้ว แต่ว่าในสภาพอากาศร้อนๆแบบนี้มันคือความสดชื่นที่หาที่ไหนไม่ได้อีก จะหาไม่ได้อย่างไงเดินไปอีกหน่อยหนึ่งก็เจอแล้วร้านน้ำข้างทาง ที่ไหนก็น่าจะมีแหละเพราะว่าร้านน้ำนี่บางทีเยอะกว่าร้านอาหารซะอีก ตรอกไหนซอกไหนซอยไหนแม้แต่ในต่างจังหวัด เอาแค่ซอยเข้ามาบ้านผมเนี่ยมีอยู่ประมาณ4ร้านแล้ว พอขับรถผ่านกันทีก็จ้องหน้ากันทีว่าเฮ้ยถือแก้วน้ำจากร้านไหนมาวะ เป็นสงครามที่น่ากลัวมาก คนต่อมาเป็นชาวญี่ปุ่น เขามาตอบกลับนะ เขาบอกว่าชาไทยในเซเว่นไทยนะรสชาติดีกว่าชาไทยในร้านสะดวกซื้อญี่ปุ่นซะอีก แต่ถ้าเป็นพวกข้าวกล่องผมจะให้เครดิตข้าวกระเพราหมูกระเพราไก่ของเซเว่นไทยนะ ยี่ห้อไม่อ่านยี่ห้อดีกว่า ลงท้ายว่าช้อย มันอร่อยเกินกว่าอาหารไมโครเวฟที่ญี่ปุ่นจะทำได้ในราคานั้น แนะนำให้สั่งแบบมีไข่ดาวโปะมาด้วย ความเห็นต่อมาเป็นคนไทยเขาบอกว่าในฐานะเป็นคนท้องถิ่นนะ ของที่ซื้อบ่อยที่สุดก็คือ น้ำแข็ง1แก้วกับน้ำเปล่าขวดเล็ก แล้วก็อาจจะจ่ายบิลอะไรบางอย่างสำหรับนักท่องเที่ยวลองหาข้าวเหนียวหมูฝอยดู มันเป็นของว่างโบราณที่อยู่ในตู้เย็นแล้วก็มีรสชาติหวานๆเค็มๆ อ้าวเหรอเนี่ย ยุคนี้ในเซเว่นมีข้าวเหนียวหมูฝอยขายซะแล้วเหรอ โอ้โห ไม่ได้ไปนานเลย ไม่รู้เลยว่ามีอะไรใหม่ๆบ้าง มีคนมาตอบกลับบอกว่าถ้าชอบข้าวเหนียวนะ ต้องลองเบอร์เกอร์ข้าวเหนียว แป้งเบอร์เกอร์นะทำจากข้าวเหนียวแทนขนมปัง ผมนะเพิ่งเห็นมันเมื่อปีที่แล้วตอนที่ไปเชียงใหม่ คิดว่านี่มันเป็นนวัตกรรมอาหารที่แปลกประหลาดแต่ว่ายอดเยี่ยมที่สุดในโลก รสหมูสับเผ็ดอร่อยมาก คนต่อมาบอกว่ามีใครรู้สึกว่าต้องซื้อนมเปรี้ยวหลังเครื่องดื่มโปรไบโอติกทุกวันบ้างไหม ไม่รู้ทำไมทุกเช้านะผมต้องหาเครื่องดื่มยี่ห้อบีทาเกล ลิ้นพันกันแล้วบีทาเก้นดัชมิลมาดื่มเพื่อช่วยย่อยอาหารข้างทางที่แซ่บๆเมื่อคืนนี้ นี่มันเป็นเรื่องปกติของนักท่องเที่ยวชาวยุโรปที่กระเพาะไม่แข็งแกร่งพอหรือเปล่า แมวเซเว่นคนต่อมาบอกว่าสำหรับสายดื่มต้องจำไว้ว่าเซเว่นมีช่วงเวลาจำกัดในการขายแอลกอฮอล์นะ ปกติก็เป็นช่วง 5 โมงถึงบ่าย 2 แล้วก็ 5 โมงถึง 5 ทุ่ม น่าจะประมาณนี้ ถ้าพลาดจากช่วงนี้ไปแล้วก็ต้องกาแฟเย็นออคาเฟ่ นี่คือทางออกที่ดีที่สุด ถูกกว่าร้านกาแฟข้างนอก ได้รสชาติที่ตื่นเต็มตา แต่ของข้างนอกก็อร่อยนะ อาจจะได้เยอะกว่า แล้วก็อาจจะดีกว่าด้วย แล้วแต่มุมมองของเขา เพราะว่าเขาอาจจะชอบบรรยากาศในเซเว่นก็ได้ เพราะว่ามันหลากหลาย บางทีซื้อน้ำปุ๊บไปเดินดูมีดตัดเล็บ คนต่อมาบอกว่าผมนะเพิ่งกลับมาจากเกาหลีใต้เมื่อเดือนที่แล้ว ร้านสะดวกซื้อที่บ้านเรานะมันก็มีของกินเยอะนะ แต่ผมว่าในไทยมันพีคกว่าตรงที่มีผลไม้สดหั่นสำเร็จด้วย โดยเฉพาะฝรั่งแช่บ๊วยและมะม่วงน้ำปลาหวาน ของแบบนี้มีขายในเซเว่นถ้าเกิดคุณกล้าพอที่จะกิน ผมก็ซื้อมะม่วงกับสับปะรดหั่นชิ้นมากินทุกวันเลย มันคือการเติมวิตามินแบบง่ายและถูกที่สุด เฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> มันมีขายจริงๆเหรอในเซเว่นเนี่ยฮะ ถ้าเกิดเป็นมะม่วงดองนี่ผมเคยเห็นอยู่แต่ว่าสับปะรดไม่ได้การแล้วต้องไปดูซะหน่อยว่าเซเว่นเดี๋ยวนี้มีอะไรบ้าง มีจริงเหรอ คนต่อมาตอบกลับว่าผลไม้ในเซเว่นดีจริง แต่ว่าผมเป็นสายหวาน ผมยกให้ขนมปังเนยนมน้ำตาลอบ มันอยู่ในตู้ที่มีขนมปังหลายๆแบบ พนักงานเขาจะเอาไปอบให้แล้วก็ฉ่ำเนยนมเลยนะ มันคือของหวานที่เรียบง่าย ผมยังติดใจกับสับปะรดเมื่อกี้อยู่ คนต่อมาบอกว่าทำไมไม่มีใครพูดถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลย มาดูเป็นอาหารหลักของนักเดินทางงบน้อยไม่ใช่เหรอ ผมน่ะซื้อมาม่ารสหมูสับกับไวๆรสต้มยำ ตุนไว้ในห้องพักตลอดเลย แค่เติมน้ำร้อนก็อิ่มแล้ว ราคาก็ถูกด้วย มีคนมาตอบกลับเป็นคนไทยมาแย้งบอกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันก็คลาสสิกนะ แต่ถ้าคุณอยากได้อาหารจริงที่ง่ายและถูกเหมือนกัน ลองข้าวผัดในตู้เย็น เอาไอเราก็นึกว่าจะชวนไปกินข้างนอก อย่างข้าวผัดกะเพราหรือว่าข้าวผัดปูที่ขายในกล่องพลาสติกนะรสชาติดีกว่าที่คุณคิดมากและอิ่มกว่าบะหมี่เยอะเลย คนต่อมาบอกว่าผมมาที่นี่เพื่อธุรกิจมากกว่ามาท่องเที่ยว สิ่งที่ผมจะซื้อบ่อยที่สุดไม่ใช่ขนมหรือว่าอาหารนะ แต่ว่ามันเป็นชุดผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าขนาดเล็ก มันเป็นซองที่เขาวางอยู่ตามชั้นวาง ผมก็หาครีมกันแดดในนั้นด้วย เจลว่านหางจระเข้ที่มาในซองเล็กๆก็ใช้งานง่าย ไม่ต้องแบกขวดใหญ่ๆเลย ที่นี่นะมีทุกอย่างที่ต้องการสำหรับดูแลผิวหน้าในเมืองร้อน มีความเห็นนี้ด้วยนะ เขาบอกว่าบางสาขานะมีเครื่องกดเบียร์สดดราฟเบียร์ยี่ห้อลีโอด้วยนะ ในเซเว่น มีจริงไหมครับ เพราะว่าแถวบ้านผมไม่เห็นนะ พออ่านความเห็นไปไปมาๆแล้วดูเหมือนว่าชาวต่างชาตินี่เขาจะ รู้รายละเอียดเซเว่นมากกว่าผมที่เป็นคนไทยซะอีกนะ เขาเข้ากันบ่อยกว่าเรา หลายๆคนก็คอมเมนต์กันสนุกสนานเลย ว่าชอบซื้ออะไรกันบ้างในเซเว่นใน Reddit เพื่อนๆลองไปหาอ่านได้ ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ